สบายดีพี่น้อง ตอนแลงเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้แม่หมอนเข้าครัว อ่อมปลาดุกเด้อพี่น้องเด้อ อ่อมปลาดุก
ปลาดุกพี่น้อง
ปลาดุกโตหนึ่ง นี่ก็แม่หมอนใส่หัวสิงไค ใบมะกรูด หน่อไม้ส้ม อยู่ในนี่ กดแล้วเอาปลาลงเนาะ พี่น้อง นี่คือน้ำข้าวเบือ ตำใส่หมากเผ็ด นี่อ่อมปลา อ่อมปลาใส่ข้าวเบือ มันบ่มีหมากแข้งหมากเขือ มีหมากแข้งหมากเขือ แม่หมอนสิอ่อมมันข้าวคั่วเหลืองหั้นนะ แซ่บเด้อพี่น้อง อ่อมข้าวคั่วเหลือง ต้องปลาแดกใส่หน่อยหนึ่ง บ่ใส่หลาย ผงชูรส มากินอ่อมปลาดุกนำแม่หมอนเด้อ มื้อนี้เด้อ ให้ข้าวเบือสุกจักหน่อย สิเอาผักลง เก็บในสวนนี่แหละ มีหอมป้อม หอมบัว แล้วก็ผักกาดซ้อม หอมใส่ ใส่น้ำปลา 2,000 กีบ โล 20,000 กีบ ปลาดุก เอาผักลง โดนแล้วบ่ได้กินอ่อมปลาดุก เห็นตัวใหญ่มันงามก็เลย โอ้ ซื้อมาอ่อมก่อนนะ โอ้ย น่ากิน น่าแซ่บ น่าอร่อย กินข้าวนำแม่หมอนเด้อ มื้อนี้เด้อ ข้าวแลงเด้อ แม่หมอนอ่อมปลาดุกสู่กินเด้อ มื้อนี้ สู่ลูกสู่หลาน สู่พี่สู่น้อง สู่เพื่อนๆ กินเนาะ มากินนำกันเด้อ แล้วเรียบร้อย อ่อมปลาแม่หมอน แซ่บๆ พี่น้อง กินนำกันเด้อ สบายดีพี่น้อง เอฟซีที่ฮักแพงเมิดทุกคนเด้อ กินข้าวนำแม่หมอนเด้อ ข้าวตอนแลงพี่น้อง แม่หมอนบ่ได้กินข้าวเช้า เออ บ่ได้กินข้าวเช้าปะ ไปกินข้าวเที่ยง หิวข้าวก็เลยเฮ็ดกินแต่เว็นมื้อนี้ <laughs> มา มา มากินนำกัน เพื่อนๆ น้องๆ หมดทุกคนเด้อ แล้วก็ลูกๆ หลานๆ สุขสันต์วันปีใหม่เด้อ
สบายดีพี่น้อง กินข้าวตอนแลงนำกันเด้อมื้อนี้
อ่อมปลาดุก
ปลาดุกตัวหนึ่ง
ใส่หน่อไม้ส้มใส่ ผัก หลายอย่างบ่มีผักอีหยังใส่เก็บผักในสวนใส่ ผักนางตูก็บ่มีแต่ว่าก็แซ่บๆเลย <laughs> บ่เชื่อมาซิม บ่เชื่อดอกเป็นบ่พี่น้องบ่ได้กินนำ <laughs> เชื่อแม่หมอนโลดแม่หมอนเฮ็ดกินนี่แซ่บทุกอย่าง แป้งหน่อยกินครับ กินสองคน ตอนน้อยก็ยังพันได้มาแต่หน้าไม่ลง ไป บ่ห้ามเพิ่นก็กินแล้วเพิ่นนะเพิ่นบ่อยาก เพิ่นมาแต่หน้าเพิ่นก็ปั้นกินก่อน เพิ่นหิวข้าว <laughs> ไม่กินข้าวเที่ยง มาแต่หน้าก็เซ็นกินข้าวก่อนแม่เฮ็ดกินน้องบ่ทัน หนาวพี่น้องเอ้ยลมแห้งแห้ง อยู่ท้องเฮือนอยู่ตารางมันลม แล้วพากินท้องเฮือนกินตะเว้นแล้วแล้วก็แล้ว
แซ่บ
แซ่บบ่ลูก
แซ่บ
ดนแต่มันไม่ออม เมื่อหนาซื่อๆมาเห็ดมกก่อน
นกตัวหนึ่ง
มกใส่เส้นร่อนมกใส่วุ้นเส้นนะ มกปลาดุกกระแสบ ใส่หอมหัวแดง ใส่ผักน้ำตู หัวสังไคร้ใบมะกรูดใส่เนาะพี่น้องแซ่บมกเห็ดมก ตำกระเบือใส่น้ำ มกใส่กระเบือ มะแฟงเนี่ยกระปลูกได้กินไหม
แต่มันแตงเราปลูกได้ขึ้นซะ แตงหยังแตงเตี้ยบ่
หมักแตงจริงเนี่ยนะหมักแตงบ่ได้ใส่บ่มีข้างนะหมักแตงนะมันจะไปตามดิน หมักแตงเขาปลูกอยู่ไร่ ปลูกอยู่ไร่อยู่สวน แตงมีแตงลาย เนื้อยากไก่โหด เนื้อไก่โหด ปลาดุกคะแนนบ่ก้างกินง่าย
หัวมันจะหมักบ่
มัก
หัวบักใหญ่เลยพี่น้อง
แซ่บหัวปลาดุก
เออหมักอะไรกระโตมันแล้ว มันขี้มัน
เบิ่งก้างเด้อมีก้างเด้ออย่าว่าบ่มีก้างเด้อ ก้างขี้มัน นางหลาก็บ่ขึ้นมา แล้วเพิ่นเฮ็ดหยัง <laughs> กินก่อนบ่ท่า ไปมากก็กินน้ำลัง ครอบครัวแม่หมอนเป็นแนวนี้แต่กินไผกินมันไผทันไผทันกินบ่ได้ท่ากินพร้อมกันได้พี่น้อง ไผหิวก็คือกินโลดนะ สอนแต่ทางไทยเนาะหลิ้นม่วน ประเทศไทยนะ หลิ้นม่วนผู้ใดก็ได้ อยู่ลาวเงียบพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ให้หลิ้น อยู่เฮือนไผเฮือนมัน เขาดาวปีนี้เงียบ ไอเม็ดเม็ดเม็ด เขาอย่างเช้าแล้ว อ่อมปลาดุกใหญ่แซ่บ ซื้อตัวใหญ่แบบนี้นะมาอ่อม จังแซ่บ ตัวน้อยต้องซื้อ หัวสิงไข่ เบิ่งนะ เอาคลิปนี้ก็แม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้อ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ช่องน้องขีงยายหมอนนะพี่น้องเด้อ บาย
บาย